ค่ะฟลอเรนซ์วันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปซื้อทองให้กับ ยายของเรานะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่ เดี๋ยวเราจะโกหกยายว่าเราจะไปทำงานกันนั่นเอง
เรา เราจะไม่ให้ยาย
เราจะไปซื้อทองให้กับยายนะคะ
โอเค
เราต้องพูดเงียบๆเพราะว่าเดี๋ยวยายจะได้ยินนะคะ
โอเค เราจะไม่ให้ยายรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค พร้อมไหมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
ไปกันเลย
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 ไปกันเลย โอเค
ขึ้นรถได้ค่ะ
ใช่
ระวัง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  โอเค ตอนนี้เรากำลังรอยายแต่งตัวนะคะ
คุณยายมาแล้วทุกคน
โอเคค่ะ เริ่ม
เอาละค่ะ คุณยายมาแล้วค่ะ ตอนนี้คุณยายไม่รู้นะคะ ว่าเรากำลังจะหลอกคุณยายไปร้านทอง เราบอกคุณยายว่าจะพาไปตลาด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าถึงแล้วคุณยายจะตกใจไหม
อาปาตอนนี้เราถึงแล้วทุกคน ลงได้
นะคะ
โอเคค่ะ ตกใจไหม ตกใจเนาะ ปาเจ้นำเลยลูก ทางนี้ทางนี้
รถ
โอเคค่ะ
ระวังรถ
ระวังรถ เดี๋ยวแบบนี้ล็อกรถก่อน อ่ะ อันตรายน้องลง เข้าไปเลย ไปเชิญเลยค่ะคุณยาย ไปเร็ว ไปเร็วค่ะ ไปเร็ว กินอะไรคะ กินอะไรคะ กิน candy เหรอ อะไรเนี่ยสองพี่น้องนี่ทำไมมันวุ่นวายจังเลย
กินแล้ว
ทำไมมันวุ่นใจจังเลย อยู่ที่นี่ไหมคะ candy เยอะเลยนะ โอเคค่ะ ชอบไหมคะคุณยาย ตอนนี้ mission แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ คุณยายเซอร์ไพรส์ไหม คุณยายเซอร์ไพรส์ไหมคะ อุ้ยอุ้ยสีบัง ถามยายซิยายเซอร์ไพรส์ไหม
แล้วตื่นเต้นก่อน แม่